สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ ราคาทองคำในช่วงดึกนะคะ ที่มีการประชุมนะคะของคณะกรรมการนโยบายการเงินของทางด้านเฟดหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ ก็มีช่วงเวลาที่ราคาทองคำมีการสวิงตัวนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ราคาทองคำก็สวิงตัวในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ห้าสิบ เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญนะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็ถือได้ว่ายังไม่สามารถที่จะเบรกกรอบไปได้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะคะสรุปปัจจัยสำคัญที่ทางด้านของเฟดนะคะได้มีการ ประชุมกันเมื่อคืนนี้ก็สามารถที่จะสรุปออกมานะคะเป็น สาม ปัจจัยสำคัญสำคัญเลยก็คือ หนึ่ง นะคะเฟดนะคะได้มีการประชุมแล้วก็ยังคงมีมตินะคะที่จะ คงนะคะอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะคะไว้ที่ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ เฟดเองเมื่อวานนี้ได้มีการประกาศอย่างชัดเจนนะคะว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะใกล้ที่ระดับศูนย์เนี่ย ไปอีก สาม ปีนะคะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลย อันนี้ก็อีก สาม ปีต่อไปเนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนี่น่าจะเห็นได้น้อยเลยนะคะ ซึ่งการที่เฟดนะคะได้มีการคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับต่ำตรงนี้นะคะจะสามารถทำให้ ทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะมีการกระตุ้นในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นก็คือ การที่ นักลงทุนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงนะคะเงินกู้เพื่อที่จะนำตัวเงินกู้ตรงนี้เนี่ยไปประกอบธุรกิจแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนในตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังคงทำให้อัตราดอกเบี้ยยังคงอยู่ในระดับต่ำนะคะแล้วก็ทางด้านของเฟดเองนะคะก็เริ่มที่จะมีความเชื่อมั่นนะคะในทางที่ดีต่อทางด้านของเศรษฐกิจด้วยนะคะโดยที่ทางด้านของเฟดมีการปรับเปลี่ยนนะคะการ ประมาณการตัวเลข จี ดี พี นะคะจากที่ในช่วงกลางปีที่แล้วนะคะเฟดได้มีการประเมินตัว จี ดี พี ไว้ที่ติดลบนะคะที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรอบนี้เฟดได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะลดลงมาติดลบเพียงแค่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ มองว่า จี ดี พี นะคะในปีหน้าเนี่ยน่าจะโตที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อัตราการว่างงานนะคะจะสามารถที่จะลดลงมาจากที่ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มองว่าน่าจะดีขึ้นที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว Price ตัว พี ซี อี นะคะ inflation เนี่ยน่าจะมีการปีนี้นะคะน่าจะดีขึ้นที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าน่าจะดีขึ้นที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือได้ว่าคาดการณ์ต่างๆเริ่มดีขึ้นในมุมมองของเฟดนั่นเองนะคะตรงนี้ก็พอทางด้านของเฟดได้พูดเกี่ยวกับประเด็นของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มุมมองที่ดีในส่วนของทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้นะคะก็ในช่วงที่มีการพูดเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำนะคะมีการย่อตัวลงมาบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะห้าสิบสี่ เหรียญนะคะแต่ ในส่วนของข้อที่สองนะคะก็ทางด้านของเฟดเนี่ยได้มีการพูดเกี่ยวกับเป้าหมายเงินเฟ้อเฉลี่ยนะคะซึ่งเฟดเนี่ยจะยอมให้ตัว เงินเฟ้อเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ขึ้นไปหรือว่าทะลุนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป้าหมายเดิมของเฟดเนี่ยได้ในช่วงบางเวลานะคะเพื่อที่จะทำให้อัตราเงินเฟ้อตรงนี้มีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะหนุนนะคะให้ตัวเศรษฐกิจเองสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้นะคะโดยที่เฟดเนี่ยจะรอให้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยเข้าใกล้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็จะอาจจะมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะเข้ามาควบคุมเงินเฟ้อตรงนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือเฟดน่าจะยังถ้าเป้าหมายเข้าใกล้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะเฟดก็น่าจะยังคงใช้ การควบคุมเงินเฟ้อโดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยง่ายๆเลยก็คือดอลลาร์จะมีการแข็งค่านะคะซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยดอลลาร์มีการแข็งค่า ขึ้นมาในช่วงที่มีเฟดนะคะมีการพูดเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่ยังไม่สามารถที่จะทะลุกรอบฝั่งไหนไปได้แล้วก็ ประเด็นที่สามก็คือทางด้านของเฟดนะคะยังคงมีการอัดฉีดตัว คิว อี เข้าในระบบอย่างต่อเนื่องนะคะโดยที่มีการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านนะคะแล้วก็มีการเข้าซื้อ เอ็ม บี เอส นะคะหรือว่า ตราสารหนี้นะคะที่เป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่มีหลักประกันการจำนองนะคะอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านนะคะอันนี้คือต่อเดือนของทั้งสองของทั้งสองตัวนะคะก็สรุปได้ง่ายๆก็คือเมื่อคืนนี้เฟดเนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยในระยะสั้นนะคะแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยก็ยังรอให้เข้าใกล้เป้าหมายอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เงินเฟ้อระยะสั้นนะคะสามารถที่จะเกิน สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ก็ยังคงใช้เครื่องมือในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเข้ามาควบคุมอยู่นะคะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะส่งผลดีต่อในในส่วนของ ตลาดหุ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ในระยะสั้นนะคะดีต่อตลาดหุ้นแล้วก็ในในระยะยาวเนี่ยยังคงเป็นหนุนในส่วนของราคาทองคำอยู่แล้วก็ยังมีการอัดฉีด คิว อี อยู่นั่นเองนะคะนี่ก็คือสรุปประเด็นสำคัญที่ทางด้านของเฟดนะคะมีการประชุมกันเมื่อคืนนี้นะคะอันนี้เราก็คงต้องติดตามกันต่อเพราะว่า เมื่อคืนนี้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า เหรียญได้นะคะเพียงแค่ขึ้นไปเทสนะคะไม่ผ่านก็เลยโดนนะคะแรงเทขายกลับลงมานะคะถือได้ว่ายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะคะวันนี้เราคงต้องดูในส่วนของ การประกาศนะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีเข้ามานะคะก็คือในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะวันนี้มีการประกาศตัวเลขจำนวนที่อยู่อาศัยที่เริ่มก่อสร้างนะคะซึ่งตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะแล้วก็คาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะลดลงที่ หนึ่งจุดสี่แปด นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดเนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนะคะยังเป็นเวลาเดิมนะคะเป็นใบขออนุญาตก่อสร้างนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ค่ะส่วนคาดการณ์มองว่าตัวนี้น่าจะดีขึ้นนะคะ หนึ่งจุดห้าสาม ถ้าเกิดออกมาตามคาดก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำนะคะแล้วก็เป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะอยู่ที่ตัวเดิมนะคะอยู่ที่ แปดแปดสี่ ค่ะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะลดลงที่ แปดห้าศูนย์ นะคะก็ถ้าออกตามคาดก็น่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะยังช่วงเวลาเดิมทุ่มครึ่งนะคะเป็นดัชนีภาคการผลิตนะคะจากฟิลาเดลเฟียนะคะตัวเลขเดิมอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง ค่ะตัวเลขคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ สิบห้าจุดห้า นะคะถ้าเกิดออกมาตามคาดก็น่าจะส่งผลทางด้านบวกกับราคาทองคำนั่นเองนะคะก็วันนี้ตัวเลขทุ่มครึ่งนะคะมีทั้งบวกทั้งลบนะคะนักลงทุนคงต้องรอติดตามนะคะในช่วงเวลาที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อคืนนะคะก็ทางด้านของเฟดเองได้มีการประชุมนะคะแล้วก็มีนโยบายสรุปออกมาตามที่สรุปไปนะคะแล้วก็ในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทะลุกรอบขึ้นไปนะคะเพียงแค่ขึ้นไปเทสแล้วก็โดนแรงเทขายกลับลงมานะคะวันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับ วันนี้นะฮะ ราคามันขยับตัวลงตั้งแต่ช่วงเช้าละนะครับ ก็ สัญญาณระยะสั้นเนี่ยนะครับ มันเริ่มเสียการทรงตัวแล้วนะครับ แต่ราคาไม่สามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญได้เนี่ย นะฮะแล้วก็มีการ เทขายทำกำไรออกมานะครับ เมื่อวานนี้นะฮะดอลลาร์เนี่ยมันมันแข็งค่าขึ้นมาด้วย นะครับ นะผลจากการประชุมของเฟดเมื่อเมื่อคืนวานเนี่ยนะฮะ ก็ก็น่าจะ ไปผลักดันให้ให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมัน มันเกิดการแข็งค่าขึ้นมานะครับแต่ก็ ก็เลยมีแรงกดดันในฝั่งของทองคำออกมานะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะณตอนนี้นะครับราคามันอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญนะครับ นะก็ นักทุนอาจจะต้องขยับแนวรับนะฮะ อาจจะมารอแถวๆบริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญก่อน นะครับจะลองมาตั้งรับดูก่อนนะครับ หากราคาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญลงไปแล้วเนี่ยนะอันเนี้ย การปรับฐานมันมันอาจจะมองดูค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะลงไป ทดสอบถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้เลยนะครับแต่ว่า ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับบริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบห้า นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเส้น แนวรับสำคัญนะครับนะก็ลอง ลองพิจารณาแถวๆบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญดูก่อนนะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยเราก็รอรอสัญญาณ เด้งกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ หลังจากที่ทองคำเนี่ยมันเสียการทรงตัวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะมันมันจะเป็นในรูปแบบที่เป็น ไซด์เวย์หรือพูดง่ายๆว่ากลับมาเป็นในไซด์เวย์กรอบระหว่าง หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบ เหรียญกับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ มันยังมันยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานราคานะครับนะก็ในเบื้องต้นเนี่ย คงคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีปัจจัยข่าวเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้สถานการณ์ของกราฟเนี่ยมันค่อนข้างจะ เสียการทรงตัวไปนะครับแต่ว่าระยะยาวยังไม่เสียนะฮะยังไม่เสียการทรงตัวนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันเสียการทรงตัวไปนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอ หรืออาจจะต้องมีการปรับฐานราคาใหม่นะครับนะก็ในเบื้องต้นก็คงจะต้องเก็งกำไรในกรอบไปก่อนนะครับ โดยมีกรอบแนวต้านห้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นแนวต้านของวันก่อนนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ การเคลื่อนไหวเนี่ยยังยัง ราคามันยัง ต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับณณตอนนี้ สัญญาณยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับทองคำระยะสั้นนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทอง ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะราคาก็ เคลื่อนตัวอยู่ต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในมุมมองเนี่ยก็ ค่อนข้างจะมองเป็นลบหน่อยนะครับนะ อาร์ เอส ไอ ยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ นะครับในขณะเดียวกัน แมค ดี เนี่ย ก็ เป็นค่าเฉลี่ยของ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดตัดกันลงมานะครับแต่ยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือระดับเส้น zero line ได้ นะซึ่งสัญญาณเนี่ยก็ยัง ยังมองค่อนข้างจะบวกอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยสัญญาณค่อนข้างจะขัดแย้งกันนะฮะก็มองว่าทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยน่าจะเป็นในรูปแบบของการ อ่อนตัวหรือ sideway ในลักษณะที่เป็น sideway down ก็ได้นะครับนะโดยมีกรอบแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญนะครับในขณะที่แนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจากก็นักลงทุนคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบนี้ไปก่อนนะครับนะโอกาสที่จะ rebound ขึ้นนั้นมันมันก็ยังมีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ให้ราคาเคลื่อนตัวลงมา แนวรับก่อนนะครับนักลงทุนค่อยพิจารณาเข้าซื้อนะฮะแล้วรอจังหวะทำกำไรเมื่อราคามีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะฮะในในวันพรุ่งนี้เราคงจะต้องมาติดตามทิศทางและก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่ระยะสั้นวันนี้อาจารย์มองว่าราคาน่าจะ มีการย่อตัวลงมานะคะ เพราะว่าระยะสั้นเนี่ยเริ่มเสียการทรงตัวนะคะ โดยที่นักลงทุนท่านใดที่ขายทำกำไรออกไปแล้ว ก็คงต้องรอจังหวะที่ราคามีการย่อตัวลงมานะคะ โดยที่วันนี้นะคะ GCAP นะคะให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าราคามีการย่อตัวลงมาณบริเวณนี้ก็สามารถที่จะพิจารณาเข้าซื้อนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรนะคะ แนวต้านยังให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ หกสิบสาม เหรียญถึงบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ตรงนี้นักลงทุนสามารถที่จะลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยนะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขายหรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ